เป็นที่น่าถกเถียงกันนะครับถึงประเด็นของการยุบหรือไม่ยุบกอรมนนี่คือข้อแตกต่างของทางพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลครับโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมก็ไล่ยาวมาเลยครับว่าเหตุใดจึงจะต้อง มายุบกอรมนซึ่งผมเนี่ยก็เคยทำคลิปที่ทางคุณรังสิมันต์โรมชี้แจงไปหลากหลายประเด็นแล้วเช่นเดียวกันนะครับ รอบนี้มาในส่วนของคุณเศรษฐาทวีสินได้โพสต์ใน X บอกว่าชี้แจงประเด็นในส่วนของการไม่ยุบกอรมนนะครับแล้วก็โจมตีว่าผมเนี่ยเป็นหุ่นเชิดของพรรคเพื่อไทยหรือตระกูลชินวัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ผมขอชี้แจงดังนี้ 1. พรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายยุบกอรมนในการหาเสียงของเราและการยุบกอรมน ไม่ได้อยู่ในนโยบายที่ผมแถลงต่อรัฐสภา 2. แต่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยมีความประสงค์ความปรารถนาที่จะทำให้กองทัพทันสมัยสอดคล้องกับความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นและในส่วนของกอรมนนั้นเราตระหนักดีว่าบทบาทการปราบปรามศัตรูของรัฐในยุคสงครามเย็นได้จบลงแล้ว บัดนี้ในยุคของรัฐบาลพลเรือนโดยผมเป็นนายกรัฐมนตรีจะทำให้กอรมนมีบทบาทในการเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางประชาธิปไตยปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน และในยามวิกฤตก็พร้อมจะช่วยเสริมความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของประชาชนด้วย 3. พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนี้เชื่อในเรื่องการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปท่ามกลางความขัดแย้งทางอุดมการณ์ทางการเมืองที่ยืดเยื้อมาเกือบ 20 ปี เรายืนยันไม่เลือกหนทางที่จะหักโค่นทำลาย กันและกัน แต่เลือกวิธีประสานแนวคิดวิธีการทำงานให้เป็นคุณต่อประชาชนเพราะเราตระหนักดีว่าความต่อเนื่องของการเมืองในระบอบการเลือกตั้งคือหัวใจของประชาธิปไตยที่ยั่งยืนและสันติที่สุด 4. ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยหาเสียงและขอฉันทามติจากเสียงของประชาชนและรัฐสภาไม่ใช่หุ่นเชิดของใครโปรดอย่าดูหมิ่นประชาชนครับ สาเหตุที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาต้องออกมาพูดมากมายนะครับเนื่องจากว่าการเสนอให้ยุบกอรมนเนี่ยถือว่าเป็นนโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลหาเสียงไว้เพียงแต่ว่าหากเสนอในส่วนของกฎหมายไปเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของนายกครับ มันเป็นอำนาจของนายกโดยตรงเพราะมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเสนอสภาอย่างเดียวไม่ได้ครับ